โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผม ซี ซี Gamer อยู่กับเกม Line Cookie Run เนาะซีซั่นแปดนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว episode สอง คลิปที่แล้วต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่รีวิว episode หนึ่งไปนะฮะ เป็น take ที่สอง เพราะว่าคราวที่แล้วมันค่อนข้างจะพังนะฮะ แล้วก็ขี้เกียจต่อ เพชรเนี่ยมีตัวเลือกอยู่หลายตัวนะครับ ขอให้เป็นตัวที่ใช้วิ่งความเร็วแสงนะฮะนั่นคือหลักๆนะครับ ก็จะมีเช่นกรรมการนาฬิกานะฮะ หรือจริงๆหยดทองคำขาวก็พอได้นะครับ มิสเตอร์ฟาซอลาทีก็ดีนะฮะ แล้วก็หิ่งห้อยนะครับ ก็โอเคเนาะ ลูกแก้วก็ได้ถ้าใครจะเอานะฮะ เพชรไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับ สมบัติฮะ เน้นความเร็วพื้นฐานสองอัน ก็คือความเร็วพื้นฐานบวกกับเงินท้ายเกมนะฮะสองอันเนาะ แล้วก็ขนนกอันนึง แต่ถ้าเกิดใครเอากรรมการนาฬิกาไปแนะนำให้ใช้กีวีนะครับ ครับเอาตังค์เหมือนเดิมเนาะ booster เหรียญสองเท่าแน่นอนครับ boost เดียวที่เราใช้ในการเก็บเงิน ไม่มี boost อื่นอีกแล้วบนโลกใบนี้ โอเค ขอผมหาก่อนแป๊บหนึ่ง ขอเวลาหาก่อนนะครับ โอเค ได้ละ เริ่มได้เลย พุ่งไปเลยครับ ใช้สตาร์ทไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวเนาะช่วงเล่นจะมีบางครั้งที่ผมเงียบๆนิดนึงนะฮะ ก็ขออภัยนะ เอ้ย คือก็ขออภัยนะฮะ ใช้สมาธินะครับ เพราะว่ายังไม่ได้แกะด่านมากเนาะแนะนำให้เล่นเหรียญบินนะครับ work กว่านะ เหมือนเดิมนะครับ ใครไม่พอใจว่ามีชื่อปรากฏอยู่ในคลิปก็ขออภัยนะฮะเฮ้ย โอเค ไม่เป็นไร เมื่อกี้พลาดหลุม ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะ โอเค อย่าคิดมาก เครื่องอาจจะแหลกๆนิดนึงนะครับ ขออภัยนะครับ พอดีใช้แอปอัดเนาะ เห็นแหลกที่มันเห็นไม่ชัดเลยนะฮะ โอเค กล่องอะไรกล่องไม้นะครับ เป็นที่น่าพอใจถุยมันเปลี่ยน sound effect ของพลุดาวแล้วก็ขวดเลือดขวดใหญ่นะฮะ เก่งจริงๆนะ ซึ่งไอ้ขวดเลือดขวดใหญ่ดีนะครับ แต่ไอ้ตัวพลุดาวนี่ผมว่ามันรู้สึกมันรู้สึกเป็นแบบเด็กๆไปหน่อยอ่ะนะเสียงแบบแป้งมันมันไม่มีมันไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะเข้าใจไหมถ้าจะเปลี่ยนก็คือเอาเสียงเดิมเนี่ยตุ้มอย่างนั้นอ่ะดู work กว่าเนาะโอเคขึ้นมาเก็บเหรียญนะพอดีเยี่ยมยอดครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเหรียญฮะกับด่านที่สี่ยังไม่ได้ขึ้นวันอังคารนะครับ เดี๋ยวนะฮะ แป๊บหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นไม่มีนะฮะ ขอโทษด้วยนะครับ ขึ้นโมโนไทม์ได้ตามปกติเลยนะฮะไม่มีปัญหานะครับ แต่จริงๆก็น่าสงสารเครื่องเหมือนกันนะฮะมี ทำงานอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะ บางทีก็รำคาญต้องมานั่งลบลายเรื่อยๆนะผมว่าลายควรจะเปลี่ยนกลับเนาะ เอาไอ้อันขึ้นขึ้นอย่างเงี้ยไม่โอเคครับไม่ชอบเลย เนี่ยไม่น่ารักเฮ้ยกล่องลุงกล่องลุงยอมชนครับอ๋อแต่ไม่ชนมันมีบั๊กอยู่ตัวนึงไม่เป็นไร โอเค เมื่อกี้ถือว่าพลาดเลยนะครับไม่ควรทำนะฮะถ้าเกิดเจอกล่องอื่นที่ไม่ใช่กล่องลุงเนาะ แต่พอเจอกล่องลุงเนี่ยทำไปเลยครับชนชนได้เลยฮะไม่เป็นไร เก็บกล่องลุงสำคัญที่สุดนะครับตอนนี้นะไปกันต่อ เมื่อกี้ตอนผมทำคลิปแรกผมตายแถวนี้แหละฮะคือ ลายมันทำนะฮะลงกลางหลุมเลยนะฮะตาย ขี้เกียจใช้เพชรชุบถ่ายคลิปใหม่เลยกัน โอเค โอเคลงหลุมอีกหลุมหนึ่งนะครับ โอเค ไป อุ้ยโดดข้ามหลุมนะฮะไม่ควรเลยดอกเมื่อกี้ไม่ควรโดดข้ามเลยนะครับ นักสำรวจปรับความสามารถดีขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแบบเก่าเนี่ยโดดข้ามแล้วคือจบเลยนะฮะตอนนี้โดดข้ามยังมีหลุมใหม่ให้โดดนะฮะ ยังมีหลุมใหม่ให้เข้าไปได้นะฮะ แล้วมันติดอยู่ข้างๆด้วยนะฮะไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละหลุมต่อไปนะฮะคือมันเริ่มขึ้นเป็นแบบเซตหลุมแล้วไงฮะมันไม่ได้เป็นแบบว่าหลุมเดียวนะ โหเครื่องแหลกมากเลย เดี๋ยวแป๊บนึงฮะมันกระตุก หายกระตุกสักที หายกระตุกนะ หายนะ หายนะหายนะ โอเคมาเลย เดี๋ยวผมขอเวลาไปเคลียร์กับเมมผมนิดนึงนะฮะเดี๋ยวกลับมานะครับ กับ โอ พี ซี ซี Gamer เนาะ Shit ฮะ โอเค เรามาเจอกับอบังนะครับพอดีเมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยนะฮะขออภัยทุกคนจริงๆเดี๋ยว โอเคต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะ พอดีเกิดการชนมโหฬารแหลกลานขึ้นนะครับเพราะว่าเครื่องมีปัญหาเนาะไม่เป็นไรเราก็ยังจะดื้อด้านผ่านต่อไปนะฮะ เมื่อกี้นะผมนับอยู่ครับชนไปสองรอบนะฮะ อย่าซีเรียสนะครับแต่เราได้กล่องลุงมานะฮะยังไงผมก็ยังจะลงคลิปนะครับ เพราะผมได้กล่องลุงนะฮะ บนความน่ารักส่วนบุคคลโอเคเรามาดูกันต่ออบังนี่ไม่มีปัญหามากแล้วครับเราแค่วิ่งต่อไปเรื่อยๆให้มันตายฮะแล้วก็เน้นเก็บเงินในด่านให้เยอะๆก็พอนะครับ โอเคนะ อ้าวขึ้นหมีครับ ความฮาบังเกิดฮะตอนนี้พูดเลย ไม่เป็นไร ต้านกับนักสำรวจชนสองรอบถูกแล้วล่ะอันเนี้ยขึ้นหมีครั้งเดียวเนี่ยโอเค ผมว่าอยู่แล้วล่ะนะ เดี๋ยวผมก็ไปตัดต่อสองคลิปนี้สองส่วนนี้เข้าหากันนะ แล้วก็น่าจะ work ละ อ่ะยังผ่านต่อไปได้อีกนะครับยังต่อไปได้อีกด่านนึงนะฮะ แต่อาบังตกหลุมผมก็ไม่ซีเรียสแล้วนะครับ เพราะเอาเอามาลงมาเพื่อเอา buff นะฮะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหรียญนะครับ ไม่ได้ต้องการอย่างอื่นนะฮะ ไม่งั้นถ้าเกิดอาบังไม่มี buff ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมก็เอาตัวอื่นแล้วครับโอเคมาดูตังค์ที่เก็บตอนท้ายกันว่าเก็บได้เท่าไหร่ เก้าหมื่นสองนะครับชนสองรอบฮะ เนาะ โอเคทีนี้ถึงเวลาแห่งความจริง อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะได้ไหม เอ้ยได้หัวใจเรียบอุ่นของเราคุกกี้โอ้โหสุดยอด วันนี้ดวงดีละผมลงคลิปละช่างมัน ผมไม่แคร์ละโอเคได้มาอีกอันหนึ่งแล้วนะฮะ ก็ได้ตัวสมบัติระดับสูงด้วย ก็ถ้าเกิดจะมี combo เก็บเงินนะครับก็จะมีนี่ฮะขออนุญาตนะครับอันนี้เป็น combo ของเพื่อนนะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เนาะใช้กล้วยวิ่งสองอันนะครับแล้วก็ แล้วก็อะไรอ่ะกุญแจกีวีวิ่งอีกอันหนึ่ง จบแค่นี้สำหรับ โอ พี ซี ซี Gamer นะฮะมาเจอกันคลิปหน้ากับการรีวิว episode สามเนาะ โอเคจบแค่นี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ